เมื่อกี้เรานั่งคุยกันเมื่อตอนเห็น
คือกำลังจะแบบ
อุ้
อุ้ยแล้วก็
เฮ้ย
ย
ยืนอ่านแล้วก็
เอ๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
ไม่แล้วคือวันเนี้ยทุกคนก็คิดว่าน่าจะมีน้องมาเปิดตัวจริงๆ
เพราะว่ามันมาจากตอนที่รุ่นสองมาปะ
อืมแล้ววันเนี้ยก็เจอพี่จอบแล้วก็พี่สตาฟสั่ง
อืม
เออ
เนี่ยถามแน่เฮ้ยวันนี้เปิดตัวปะเนี่ยอะไรเงี้ยเออรอเจอเลยมุบมิบหรอแบบนี้ต้องปิดอีกเหรอพี่พี่จอบก็บอกว่าอ่าซูซี่เงียบๆนะลูกซูซี่เราก็แบบฮะใช่ซูซี่มีน้องซูซี่ด้วยใครคือซูซี่วะ
ใครคือซูซี่เออใครคือ
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
ก็เนี่ย energy เขามาจากเวทีค่ะแล้วก็นี่ได้รับ energy จากเพื่อนจากบนเวทีก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เอ้ ย
เติมเต็ม
หวังว่าทุกคนจะได้รับ energy นั้นเหมือนกันนะคะอย่า
อย่า
แล้วตอน
อย่า
เมื่อกี้เรานั่งคุยกันเมื่อตอนเห็น ทุกคนหนูนึกว่าจะเป็นโปรเจกต์แบบว่า
โปรเจกต์ซึ้ง
เป็นโปรเจกต์ซึ้งๆอะตอนแรกที่แบบเห็นปลายกระดาษขึ้นมาเป็นโปร
ๆเออแบบ
อ่ะ
เจกต์ซึ้ง
กำลังแบบหันมาแบบอุ้ย
อุ้ย
เว้ยมีคนทำโปรเจกต์
แล้วก็ยืนอ่านแล้วก็
นึกว่าแบบ
เอา
believer แบบ
เออมีรีบแบบสู้ๆอะไรเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยแบบคือกำลังจะแบบ
อ่าอ่า
อุ้
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วก็ยืนอ่านแล้วก็
ย เอ๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
เอ๊ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อืมโบแมนด้วยจ้า
บอแมนเด้อจ้าแต่ว่าฉันไม่เห็นจริงนะเพราะฉันลงมาแล้วฉันอยู่แบบรอมาตบมือเธออะ
อ๋อ
เออก็เลยยังไม่เห็น
เป็นแบบเป็นพี่แบบ เอ อาร์ ยืนตบมือเก่งมากเก่งมากน้อง
เก่งมากนี่ก็เลยแบบรอกับครูอยู่ด้านหลังก็อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่
ๆเออ
แต่ตลกจริงอันเนี้ย
อืม
แล้ว member ลงมาคุยกันก็แบบเอ๊ะ
อืม อืม
แล้วคือเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยถามอ้าวนี่ก็โอ้เลยเหรออะไรเงี้ยอืมไม่แล้วคือวันเนี้ยทุกคนก็คิดว่าน่าจะมีมีแบบน้องมาเปิดตัวจริงๆ
ไม่อ๋อ
อันเนี้ยก็เขาถามถามเหมือนกันพี่สตาร์ว่าวันนี้จะมีมาไหมอะไรเงี้ยเพราะ
เพราะว่ามันมาจากตอนที่รุ่นสองมาปะ
อืมนิปปอนค่ะ
งานนี้ปะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่งานนี้
ไม่ใช่งานนี้แต่ว่าที่พารากอน
แต่ว่า
ที่นี่
ที่แถวแถวแถวนี้แหละแต่ว่า
อืม
แต่ไม่ใช่งานนี้ใช่
แต่ไม่ใช่งานนี้อ๋อ หรอไม่ใช่งานนี้ที่ไปเต้นรีเวอร์นะแล้ว
แล้วค่ะ
เออ
น้องมานั่งแล้วน้องอ่ะคือถ้าเกิดว่าตอนที่น้องรุ่นสองเปิดตัวคืนวัน
ใช่
run through น้องจะมานั่งดูพวกเราข้าง
อืม
อืม
หน้าตอนซ้อมอะไรเงี้ยอื่มแต่ว่าเมื่อวาน
ใช
run through เอ๊ะไม่มีไหม
ก็ไม่มีไม่มีใครสักคน
แบบแอบอยู่ตรงไหน
แล้วก็ปิดแอร์แล้วด้วย
ปิดแอร์ปิดแอร์ด้วย
เป็น
ปิดแอร์ด้วย
เต้นกันแบบหายใจจะไม่ออกแบบจะตายเหมือนจะตายตรงนั้นเลย
ใช่แล้วแบบอ้าวไม่มีละไม่มีแหละอะไรเงี้ย
เออ แล้วแบบเมื่อวานตอนซ้อมเสร็จอะทุกคนตัวแดงทุกคนกลายเป็นมะเขือเทศ
เย่มาแล้วเย่
ใช่ เพราะว่าไม่ปิดแอร์
หน้าแดงตัวแดงไปหมดเพราะว่าเพราะว่าเขาปิดแอร์แล้วนะคะแล้วก็ซ้อมไปแบบ
มันร้อนมาก โห แล้วดูเพลงด้วยสมควรแหละหน้าแดงอ่ะเหนื่อยมาก
อืม ใช่
นั่นแหละแล้วคือฉันก็เลยถามเหมือนเหมือนตอนแรกโทรหาตวเพราะว่าโทรว่าแบบจะเข้างานยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบแกกับโมบายอยู่สองคนอยู่ข้างล่างก็เลยแบบขึ้นมาพร้อมกันแล้วเนี่ยแล้วนี่ก็ถามเฮ้ยวันนี้เปิดตัวปะเนี่ยอะไรเงี้ยเออรอเจอเลย
อืม อืม
เราตวอบอกไม่รู้ว่ะเพื่อน <laughs> ก็ไม่เห็นมีวี่แววอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ใช่แล้วก็เหมือนเราวันนี้ก็เจอพี่จอบแล้วก็พี่ staff สั่ง
อืม
พี่ก็ถามแน่มุบมิบหรอแบบนี้ต้องปิดอีกเหรอพี่เราต้องปิด
เออ
member ด้วยกันเองจะเซอร์ไพรส์หรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาเราเหมือนพี่จอบก็บอกว่าอ่ะซูซี่เงียบๆนะลูกซูซี่ เราก็แบบฮะ
ใช่ ใช่
ซูซี่มีน้องซูซี่ด้วยใครคือซูซี่วะ
ใครคือซูซี่เออใครคือ
แบบ
มีชื่อซูซี่ด้วยเหรอคะ เออ
แบบสุรัตน์สุรัตน์เงียบๆนะลูกอย่าเพ่นพ่าน
แล้วก็พูด เออ เขาพูดหลายชื่อเลยแบบว่าแบบแต่จำไม่ได้เลยเป็นชื่อแบบตลกตลกแบบอะไรอะไรแบบหน่อยแล้วก็แบบเงียบเงียบลูกเงียบเงียบเดี๋ยวพี่เขาได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่ก็เลยแบบ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ไม่ใช่ละก็คือตอนแรกคิดว่ามีจริงปรากฏอ๋อไม่มีโอเค
ใช่แล้ว
ไม่มีไม่มีใช่
ก็เลยแบบรับรู้พัง่
ใช
บู
ใช่ค่ะ
อายา
ใช่เกือบซึ้งแล้วนึกว่าโปรเจกต์ว่าโปรเจกต์
ไม่เป็นไรนะ
แล้ว
ไม่เป็นไรนะเพื่อนไม่ร้องไม่ร้องนะไม่ร้อง
อืม น้ำตาหดกลับไปเลย โอ้
โอ้ยไม่เป็นไรนะ
น้ำตาหดกลับเข้าบ่อเลย
กำลังจะแบบมาแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วนะ
เออ ใช่
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะซูซี่ บี เอ็น เค ไม่แน่นะปรากฏเอามีจริงว่ะ
อาจจะมีก็ได
เออจริงๆอาจจะเป็น spoil นะ
้
สุรัตน์ไง
จับตาดูไว้ดีๆซูซี่ บี เอ็น เค ตัวท็อป
มีนะมีสุรัตน์มีซูซี่
อืมตัวท็อปแน่
ซูซี่ ตัวท็อป หรือว่าเราจะมีมีเอ่อ member ลับจริงๆว่ะ
ตัวท็อปมาแทนออน Namneung ปูเป้
รีเวอร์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 เนี่ยแทนเอา Namneung Pupe แทนเลยเหรอบ้าฉันอาจจะเป็น member เดี๋ยวมาสมัครใหม่เป็นรุ่นห้า
โอเคจะรอดูนะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
สู้นะ อืม
สู้ๆนะ รุ่นห้าฉันจะชื่ออะไรเดี๋ยวอองฟอง
อืมองฟององฟองเลิศชื่อเนี้ยเลิศ
สวัสดีค่ะอองฟองเป็น
รู้เลยว่าแบบมาเพื่อเป็นตัวท็อป เอออืม
สวัสดีค่ะ
อองฟอง
เป็นแบบ feel แนนโน
แบบอองฟองค่ะ
เออ สวัสดีค่ะอองฟองค่ะ
โอ้
โอ้
ยตกใจ
ยพี่ชอบตกใจไลฟ์
ไลฟ์อยู่นะ
อะไรอยู่
อยู่นะ
ไลฟ์อยู่นะ
จ้าอะไรอยู่จ้า
ไลฟ์อยู่ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย กลับมาเป็นเด็กมากเลยอะ
ไอ้ล่ะ จริงเหรอ
ตื่นมาแล้วนะ
มันดูเด็กลงจริง
เพราะว่าผมดำด้วยไง
เออ
ปะ
อ่าเออเป็นไปได้ back to basic เงี้ยเหรอ
เออเพราะว่าออนอาจจะไปสมัครรุ่นห้าไง
ใช่
เป็นอองฟอง
เป็นองฟองรุ่นห้าไง
ก็ สวัสดีค่ะอองฟองค่ะ
ซ้อมไว้ก่อนไง
เอ้ย หมองอยู่เปล่าวะ
อองฟอง
อะไร
ใช่ใช่
ดอกไม้อะ
ดอกไม้ yes
ใช่เดี๋ยวจะอ่าจับ
เยียด้วย
it's mine
ใจกันจับใจกันจับใจกันดอกไม้ระวังไว้ทั่วฮอลเลยเดี๋ยวเป้จะเป็นคนทำ
มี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 เจกันเหรอ
ไม่มีแจกันค่ะ
อุ้ย นี่ไงรองเท้า Namneung
ไหน
รองเท้าบูท Namneung
ทำอะไรอะเจอกันโอ้โห
เป็นใจกัน
ให้ฉันได้มีเกิบใส่กลับบ้าน
เป็นไงวันนี้
มีเข้ามาแล้ววันนี้หรอ
นอนไปดูแล้วอยากเต้นเลย
อืม
เออเลยเนี่ยอยากจะมาสมัครใหม่เนี่ย
ถึงเวทีอะดิ
คิดถึงจะเลยจะมาสมัครใหม่เป็นรุ่นห้า
เออ
ชื่ออองฟอง
ยังบอก
เฮ้ยแต่ดูแต่พอพอมาใน part ของคนดูอะมันจะเป็นความรู้สึกอีก feel หนึ่งนะเป็นแบบ
ใช่
full feel อีกแบบ
คนละ feel เลย
เป็นไงล่ะ
เธอเธอเธอนั่งตรงกลางไหมเธอนั่งตรงกลางไหม
เออเออเออ
เอาเป็ด
อันนี้แย่ม ค่ะซีนเมื่อกี้ขอโทษนะคะ
ตอนเรากลับ
rerun rerun ใหม่
ตอนเรากลับมาถึงหอใช่ปะ
Namneung ก็คือแบบแป้เดี๋ยวยืมรองเท้าหน่อยนะยืมใส่หน่อยนะอืมมาถึง
อืม เออ ก็คือเอา
มาถึงเดินปุ๊บวางของตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้ววางตรงไหน
วางมาที่
วางรองเท้าบนโต๊ะไปเลยค่ะ
วางบนโต๊ะกินข้าวค่ะ
เออ
นี่ก็แบบเพื่อน
ไม่ใช่คือมือหนึ่งอะมันถือกระเป๋าใช่ปะแล้วมือหนึ่งก็ถือรองเท้าคือปกติเราจะถือถุงอะไร
เออ
something
อ่
ใช่ใช่
แล้ว
า
จะเอาวางบนโต๊ะ
เราจะ จังหวะเราก็วางกระเป๋าบนโซฟาแล้วฉันก็เอารองเท้าวางบนโต๊ะ แล้วเราก็แบบว่าเพื่อนเอาวางบนโต๊ะเลยเหรอเพื่อน
เพื่อนเพื่อนวางบนโต๊ะเลยเหรอเพื่อน
ขอโทษนะมันง่วงอะนะ
มันง่วง
วางเป็ดอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็ดต้องวางบนโต๊ะ
ใช่
รับข้าวแล้วเหรอเพื่อน
อะไรนะ
รับข้าวเหรอสภาพสภาพก็ไม่ไหวแล้วเกิน
ยำยำ ฮะ ไม่ไหวแล้วยำยังไม่มาเลย
แล้วเขาก็ต้องตื่นเช้าด้วยคนนี้เด็กหญิงอองฟองพัชรนอง
อะไรอะ
วัด
อะไรนะ
พัชรนง
ออกพัชรพัชนันมาจากพัชนันใช่ไหมน้องอองฟองขนองดองยาเฮ้ย
ไว้
ไว้พี่ทำอะไรไม่เป็นเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ